รอยขีดอดีตกรรม กฎแห่งกรรมมีจริงทุกสิ่งที่ กฎแห่งกรรมทำดีย่อมมีผล กฎแห่งกรรมทำชั่วมืดมัวมน กฎแห่งกรรมนำตนตามผลกรรม อันความดีความชั่วในตัวเจ้า เปรียบเหมือนเงาตามตัวติดทิศสูงต่ำ อย่าหมกมุ่นเมามัว หัวขมำประกอบกรรมยังประมาทขาดปัญญา แต่ละวันผ่านไปวัยชีวิต ตามลิขิตแห่งกรรมขีดนำหน้า แต่ละวันผันผ่านกาลเวลา คือบทเรียนศึกษากฎแห่งกรรม ระมัดระวังกรรมตนทุกคนเถิด รู้รักษาความประเสริฐทุกสิ่งส่ำ อย่าปล่อยให้ความดีเป็นสีดำ หัวขมำกับความชั่ว